ก็กล่าวสวัสดีสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ก็กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับโยผมช่อง Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็เราจะไปแนะนำแผนที่ครับ แมพ ที วี นั่นเองนะครับทุกคนเราจะไปดูกันนะครับว่า แมพ ที วี ในซีซั่นเก้าเนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างหรือเปล่านะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะไปวิ่งเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนี่ยวันที่สามกรกฎาคมนี้นะครับเป็นวันที่รีซีซั่นเก้านะครับและก็ครบรอบสองปีฤดูกาลนะครับทุกคนและวันที่เจ็ดกรกฎาคมรับมีดฟรีนะครับมาเชเตนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับโอเคครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่าทุกคนไปเลยโอเคครับทุกคนมาเราเกิดกันตรงจุดนี้ แมพ ที วี นี้ผมก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะครับทุกคนไม่ได้เล่นนานแล้วโอเคครับก็เหมือนเดิมเลยครับผมรู้รู้สึกว่าน่าจะทุก map นะที่เปลี่ยนอ่าแค่ว่าจุดออกนะครับจุดถอนกำลังก็คือการใช้ dog tag นั่นเองนะครับทุกคน แต่ด้านในเนี่ยไม่ชัวร์นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่าจุดไหนที่ผมไม่ได้วิ่งไปเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนพยายามที่สุดละเพราะว่าทีวีเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จุดไม่ค่อยรู้ map นะเดี๋ยวเราจะมาเปิด safe กันก่อนละกันนะครับทุกคน เปิด safe ฟรีก่อน เกมนี้ โอ้ยเหี้ย bot ปาระเบิด โอ้โห โหดร้ายเหลือเกิน bot เนี่ย ยังโหดเหมือนเดิมเลย bot เนี่ยปาโหดชิบหาย โอเคเดี๋ยวเราเปิด safe ก่อนละกันนะครับทุกคนโอเคครับ safe ปลดล็อกแล้วครับทุกคนมาเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะได้อะไรโอ้ยิงกันสนั่นเลยเฮ้ยสีจ้องว่ะทุกคน โอ้โหอะไรวะเนี่ยเก็บมาก่อนละกันเรามาเซฟบัตรนะทุกคน โอ้ฝั่งนู้นยิงกันสนั่นเลยวะไหนเรา เอ่อไปดูหน่อยละกันนะทุกคนนะว่า เขายิงอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นก็ยังเหมือนเดิมหมดไอ้แมพทีวีเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมยิงกันสนั่นหวั่นไหวทุกคน ยิงกันทั้งแมปอะ ข้างบนนี้น่าจะบอท ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนอะไรอยู่ด้านในวะ คนหรือเปล่าวะเนี่ย แหมไม่ร้องคนแน่นอนครับมีคนอยู่ด้านใน อยู่ไหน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 จ้าพี่มาแล้วจ้าอุ้ยอุ้ยก็โดนยิงอยู่ด้านบน ไปไปไปทุกคนไล่เลย ปืนอะไรวะ ปืนอะไรวะน้าปืนอะไรวะน้า วิ่งหนีแล้วเขาหนีแล้วเขาแอบแล้วไหนวะอยู่ด้านล่างว่าด้านบนวะ โอ้ยิงกันโคตรหนวกหูอะ เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งยิงขาไปเลยอุ้ยปืนดีว่ะคนดู ปืนดีปืนดี เอ็ม ดี อาร์ แต่งดีด้วย เย้เราได้ปืนดีแล้วว่ะเก็บของเก็บของแคบตอนนี้ผมวิ่งมาฝั่งนี้นะทุกคนเขาเรียกฝั่งอะไรผมไม่รู้จักเหมือนกันนะ เฮ้ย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 มีคนนั่ง เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย อ๋อนั้นบอท ยังมีคนนึงยังมีคนนึง เรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จไปสอง ข้างหน้านี้น่าจะบอท โอเคตรงนี้ก็เป็นจุดออก dog tag เหมือนเดิมนะทุกคน ปืนอะไรวะไอ้หนุ่ม โอ้อะไรวะเนี่ยสายก้าข้างบนก็ยังยิงกันสนั่นเลยนะเนี่ย สายก้ากำกำ โอ้เสียงโคตรดังอะทุกคน ยิงกันทั้งเกม map ทีวียิงกันทั้งเกมเลย ไม่มีแหละไม่มีเก็บเสียงปืนเก็บเสียงด้านบนเดี๋ยวเราไปเล่นด้านบนดีกว่าทุกคนไปเขายิงอยู่ในห้องนี้ตอนนี้นี่นี่เขาปืนอะไรวะน่ะคุณดู เฮ้ยปืนอะไรวะ ไม่เคยได้ยินเลยปืนแบบนี้ เขายิงกับบอทอยู่อะ เฮ้ยปืนอะไรวะ มาเอาเลยละกัน ไหนอยู่ไหนเอ้ยเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยกระเป๋ารัดอุ้ยบอท โอ้โหบอทยิงโคตรแรง ปืนอะไรวะเมื่อกี้อ๋อ เอ อาร์ สิบห้าเฮ้ย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เสร็จโจรเสร็จโจรอย่ารีตัวก่อนทุกคน นี่น่าจะมีอีกนะเนี่ย มาอีกตัวหนึ่งเอาระเบิดไปกิน อ๋อบอทเหรอ โอเคเดี๋ยวขอรีตัวก่อนแป๊บนึงปืนอะไรเอ่ยโอ้ เอ เค กำกำแต่ก็โอเคอยู่ทุกคนหมวกสีอะไรพวกนี้กระเป๋ารัดด้วยเอ้ยเดี๋ยวเราเก็บของกันไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะลิ้นชักนี้พยายามดูทุกคนเผื่อได้ซีดงซีดีแต่ตอนนี้ผมเปิดเซฟรออยู่โอ้โหยิงกันสนั่นเฮ้ยแล้วกุญแจบ้านพักว่า เอาเรื่องเอาเรื่องทุกคนเอาเรื่อง โอเคเซฟปลดล็อกละ เราไปลุ้นเซฟดีกว่าขอเปิดนี้เสร็จก่อนละกันนะ นี่มีปุ่มใส่กระสุนก็ดีแบบนี้แหละ ยิงอะไรกันนักหนาวะฝั่งโน้นเนี่ย ทีนี้เรามี dog tag แล้วเราก็ไปออก dog tag ได้เลยนะเนี่ยออกมาห้าแสนสองเนี่ยก็คุ้มละ โอเคไปครับเราไปเปิดเซฟแล้วก็ ไปกันต่อดีกว่า ได้อะไรวะ เกลือจัดโคตรเกลือได้แต่ตังค์ อันนี้ก็เป็นห้องกุญแจเหมือนเดิมผมว่าน่าจะไม่เปลี่ยนอะไรนะทีวีเนี่ย ดูทรงน่าจะไม่เปลี่ยนอะไรอันนี้ก็ เอ เค เอ็ม แต่งก็ดีอยู่ น่าจะไม่เปลี่ยนอะไรน่าจะเหมือนเดิมยกเว้นแค่ว่าจุดออกแค่นั้นแหละทุกคนไหนๆก็วิ่งมาแล้วมาเปิดห้องผอหน่อยละกัน เผื่อได้กล่องแดงสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี เปิดการ์ดเหลืองก่อน ชงแวบ มีอะไรอยู่ไหมด้านในเนี่ย ตะเอตะเอโอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตรเกลือเลยเซฟ ไหนนี่มีอะไรไหมมี target mod หรือเปล่า scope คูณยี่สิบมาได้อยู่ครับทุกคนเก็บมา ปั๊บเข้าไปโอเคแบบเดี๋ยวเรารอ safe ปลดล็อกแล้วก็ไปออกดีกว่าทุกคนมาลุ้น safe กันเถอะทุกคนเรามาลุ้น safe กันเถอะเสียงปืนเงียบไปแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยเกิดอีกแล้วไปออกดีกว่าทุกคนรีเกมใหม่ดีกว่าครับไปไปออกดีกว่าผมจะมาดูนะครับตรงลิฟต์นี่ยังออกได้หรือเปล่านะทุกคน โอเคออกไม่ได้แล้วนะครับตรงลิฟต์แปลว่ามันบังคับให้ออก dog tag กับจุดออกที่มันสุ่มให้นะทุกคนแต่ผมจะไปออก dog tag นะครับไปเลยมี dog tag สองอันก็สามารถออกได้เลยทุกคนโอเคเรากดเลยนะครับใช้เวลาออกแค่สิบวิเองนะทุกคนนะก็โอเคนะผมว่าก็โอเคอยู่ โอเคเดี๋ยวเกมนี้เราก็ออกมาห้าแสนเจ็ดก็คุ้มแล้วครับ แหมหวานเจี๊ยบเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยทุกคน let's go โอเคครับทุกคนรอบนี้เราเกิดตรงนี้ผมเอา พี เก้าสิบ มานะทำไมเข้ามาแล้วทุกอย่างมันเงียบไปหมดเลยวะเนี่ย เฮ้ยเงียบจริงนะทุกคนเงียบกริบเลยอะไม่มีเสียงอะไรเลย อ่ะน้อยเสียงวิ่ง ไปเราไปลุยกันเลยดีกว่าทุกคนแต่ผมจะมาเปิด safe ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปห้องผอกันต่อเลยนะครับทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้น safe กันทุกคนว่าได้อะไรรอบนี้นะไม่ใช่ว่าแม่งเกลืออีกนะอืมนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำแม่งเกลือจริงด้วยไปครับไปห้องผอดีกว่าทุกคนไปโอเคใกล้ถึงห้องผอละห้องผอมี โอ้มีบอสนี่ว่าผอมีบอสว่ะทุกคนเอาไงดีวะ เอาเลยละกันไปไม่เสียเวลาทุกคนจัดไปผมเอาระเบิดมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะเล่นระเบิดก่อนละกันพยายามปาไปก่อนเผื่อเอามาไม่ได้ใช้อีกอืมเอาปาปาไป แหมโดนไม่โดนไม่รู้แต่ปาไปก่อน โอ้ยวิ่ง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 หนีไม่รู้ว่าบอสตัวนี้เป็นตัวที่ถือขวานหรือเปล่านะทุกคนกลัวมันจะวิ่งไล่ฟันนะต้องระวังให้ดีๆ ดูซ้ายดูขวาให้ดีทุกคน โอเคฝั่งนี้เคลียร์มาโอ้ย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 ยิงดักยิงดักยิงดักเอาระเบิดไปกินซะพวกมึงเนี่ย ไกวแล้วนะฮอไกวแล้วนะฮออืมโดนเต็ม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 ไหนเหลือกี่ตัววะเนี่ย โอ้บอทเกาะห้าทั้งนั้นเลยปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อนไหนเหลือกี่ตัวเหลือลูกพี่มึงใช่ไหมเอ้ย เรียบร้อยลูกพี่มันตายสวยเลย ไปเดี๋ยวเราเปิด safe เปิดการ์ดเหลืองด้วยเปิดการ์ดเหลือง เราเปิด safe ตั้งไว้เลยแล้วก็เก็บของบอสแล้วก็ออกดีกว่าว่ะทุกคน นะอู้หมวกห้าหมวกห้า ดีเลยได้หมวกห้ามาลูกหนึ่ง อุ้ยเต็มช่องเลยว่ะทุกคน ได้แล้ววะ โอ้โหเหี้ยแบตเตอรี่ยังอีกสี่ช่องอือหือเครื่องดนตรี นะเก็บเก็บมาแล้วกันนะครับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปเก็บของบอสกันต่อเลยกับลูกน้องมันเสียดายก่อห้าว่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บของกันเลยทุกคนไปดูกล่องเหลืองนี้ก่อนเดี๋ยวดูกล่องเหลืองนี้ก่อนเผื่อ drop thermal อะไรพวกนี้ อะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ก็เป็น scope ใหม่นะครับที่จะเข้ามาในซีซั่นเก้านะทุกคนนะ เป็น scope คูณสามอืมน่าจะคูณสามทุกคนโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู safe นี้ดีกว่าว่ามีอะไรหรือเปล่า โอ้โหเกลือจัดทุกคนแป๊บเก็บของบอสดีกว่า เดี๋ยวฟาร์มลิ้นชักนี้ก่อนแล้วกันทุกคนผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยแต่ของบอสเก็บเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเรามาดูลิ้นชักนี้ก่อนแล้วกัน ว่าได้อะไรปาดแล้วได้กุญแจแปดแสนมาทุกคนเอ้ยกุญแจดอกละล้านไม่ใช่แปดแสนละตอนนี้เป็นล้านแล้วกุญแจเนี้ย โอ้ออกเป็นล้านเกมเนี้ยทุกคน สวยสวยไม่ได้ของแดงแต่ได้แปดแสนสวยสวยเอ้ยดอกละล้านดิไม่ใช่แปดแสนละผมไม่ได้เอากระเป๋าใหญ่มาเสียดายกอห้ากับหูฟัง จี เอส ทู อ่ะทุกคน อย่าเสียดายจัด เสียดายจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะไปฟาร์มตรงกลางสักแป๊บหนึ่งทุกคนผมจะไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างหรือเปล่านะในโซนตรงกลาง map เนี่ยแต่ทุกอย่างก็เงียบเชียบเหลือเกินทุกคนเงียบเกิน นะ safe ทุกทุก safe ทุก safe จะเป็นของเรายกเว้นน้องที่ผมไม่มีกุญแจแต่ safe ฟรีตรงกลางจะเป็นของเราโอ้โหยังมี bot อีกนะเนี่ย มันยิงโคตรแม่นนะพวก bot เนี่ยผมเบื่อจัดเลยหลังๆอะเกมทำมา แต่เหมือนเมื่อก่อนมันไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนแต่หลังๆอะ bot ยิงโคตรโหดอะไม่ไหวจริงดูดิ ยิงอย่างแม่นนะทุกคน อ่ะดูดูมันดิ ผมก็ยิงไม่โดนอีก ปีเก้าศูนย์ โอเคโอเคน่าจะเหลืออีกตัวเดียว ไอ้เหี้ยกระสุนหมด ไหนหายเรียบร้อยศูนย์ศูนย์เลยทีนี้จบเลยกระสุนหมดพอดีมันหนีไปละ ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์ให้จบๆดีกว่าทุกคนเดี๋ยวดูกล่องเอกสารนี้ก่อนละกัน โอ้ไม่มีอะไรเลยรอบนี้ดีสุดก็คือแปดแสนนะ กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าธุรกิจกระเป๋าธุรกิจ ไม่มีอะไรเหมือนกัน อ่ะมันอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่า safe safe มันเป็น safe จับเวลาเหมือนแบบคลังแสงอะไรพวกนี้หรือเปล่านะทุกคนสำหรับ safe ฟรีต่างๆไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้คุณเสียเวลากับบอทนี้จัดเลยมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงออกมาดิ อืมเรียบร้อยอู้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 ยังไม่ได้อีกเหรอ โดนหัวแล้วนะ เออหาเซ็งว่ะ ไหนอะมึงอยู่ไหนเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยกับพวกมึงนะเนี่ย เอ๊ะตายไปหนึ่งเหลือตัวท้ายแล้ว ไหนมันไปไหนแล้ววะ คุณดู หาย โอ้กวนตีนจัดเสียเวลาจังไหนวะ safe ฟรี อ๋อเป็น safe จับเวลาหมดเลยครับแปลว่าถ้าอย่างนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปกดอีก safe หนึ่งละกันตอนนี้รีกระสุนไปก่อนโอเคครับเดี๋ยวเรามากด safe นี้ safe ทุก safe โอเคจับเวลาหมดเลยนะครับอันไหน safe ฟรีแปลว่าเป็นจับเวลาหมดเลยนะตรงกลางก็จับเวลา ส่วนตรงอื่นเนี่ยน่าจะจับเวลาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้มาบ่อย โอเคแต่ตอนนี้เราก็รอ safe ปลดล็อกแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ออกดีกว่าทุกคนแต่ตอนนี้ก็มาฟาร์มกระสุน bot กันเล่นๆไปก่อนโอเคครับ safe ปลดล็อกแล้วทุกคนตอนนี้มาเรามาลุ้นถ้าได้ของแดงสักชิ้นนี่สวยเลยนะร้านโอ้โหไอ้เหี้ย ม่วงอีกแล้วทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย safe โคตรเกลือเลย เดี๋ยวมาดูปืนบอทฝั่งนี้มาเก็บกระสุนมันหน่อยละกัน ฟอซะด้วย โอเค เดี๋ยวเอากระสุนมันไปขายทุกคนนะ เก็บกระสุนมา กัดกระสุนมันดีนะ หมดทีวีเนี่ยคือบอททุกตัวเป็นกระสุนสี่หมดเลยนะ ถ้ากลางแสงเนี่ยบางครั้งก็กระสุนสี่บ้าง บางครั้งก็กระสุนสามบ้างอะไรพวกนั้นนะคือมันไม่ มันไม่สม่ำเสมอทุกคน ถ้าเหมือนทีวีมันก็คือสี่ก็คือสี่ไปเลย มันไม่มีปน มันไม่มีปนสามหรือว่าปนสี่อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเหมือนคลังแสงเนี่ยมันยังปนอยู่ไง อันนี้บอท เอ็ม หนึ่ง นี่ว่าคัดกระสุนไปแล้วกัน น้อยมันก็เป็นกระสุนสี่ก็ถือว่าโอเคอยู่อะ เอ็ม แปดศูนย์ เอ็ม แปดศูนย์ ผมว่าสำหรับแมพทีวีเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรปรับนะ ยกเว้นแค่อ่ะเซฟแล้วก็จุดออกนะครับทุกคน ซึ่งจุดออกเนี่ยไม่ได้สับสวิตช์แล้ว ทีนี้จุดออกจะมีแค่การใช้ dog tag แล้วก็การสุ่มออกนะ จุดสุ่มอ่ะเหมือนเข้ามาแล้ว สิบห้า นาทีก็สามารถออกได้อะไรแบบนั้นนะทุกคน เหมือนแมปไล่แมปคลังแสงที่ผมเคยทำไปให้ดูนะครับ น่าจะมีแค่นั้น ฟาร์มอีกสักนิดสักหน่อยทุกคนแล้วก็ไปออกดีกว่านะครับ ดูลิ้นชักด้วยเปิดได้อะไรอีกดีๆ เฮ้ย กุญแจนี่ว่า กุญแจแมปไร่ เก็บมาสวยเลย พยายามดูนะครับ ลิ้นชักนี้ ปลาสิงโตน้อย นะ ของดีเยอะนะเนี่ยคุณดู พยายามฟาร์มมันด้วยนะครับ เกลือเกลือ อันนี้บอทเกิด โอ้กล่องดอกกุหลาบ อันนี้ของอีเวนต์ โอเค เดี๋ยว เรามาดูเซฟอันนี้ บอทอย่ายิงกูนะเว้ย โอ้โห อะไรวะ ไม่มีเลยของแดง มีแต่ของม่วง ไปทุกคน เราไปออกดีกว่าครับ โน่ ผมต้องไปออกจุดโน่ เพราะว่าผมไม่มี dog tag น่าจะมีแค่นี้สำหรับแมปทีวีนะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเราไปออกดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแมปทีวีในซีซั่นเก้านะครับทุกคน แต่ว่าบาง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมก็เป็นได้นะ เวลามันเข้ามาจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะที่ผมทำให้ทุกคนได้ดู ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้จบไปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับทุกคนจุ๊บๆ